สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ซึ่งเป็นมรรคในองค์ที่สองของมรรคมีองค์แปด เป็นทางสายกลาง เป็นทางที่เป็นไปด้วยความเห็นถูก เป็นไปเพื่อความสงบระงับจากกิเลส เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อตรัสรู้ธรรม เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ท่านให้ความหมายไว้ว่ายังไงครับ
ข้อความในสังยุตตนิกายมหาวาลวรรค วิภังคสูตร มีข้อความว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสังกัปปะเป็นไฉน หนึ่ง ความดำริในการออกจากกาม สอง ความดำริในอันไม่พยาบาท สาม ความดำริในอันไม่เบียดเบียน นี้เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ
ความดำริชอบก็คือ ความนึกคิดที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามที่เรียกว่าเป็นกุศล ประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก โดยสภาพธรรมที่เกิดขึ้นกับจิตคือเจตสิกนั้นเรียกว่าวิตกเจตสิก วิตกเจตสิกนี้ต้องประกอบไปด้วยปัญญา ตามที่กล่าวเมื่อกี้นี้ว่าประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก ถ้าไม่ประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้นท่านเรียกว่ามิจฉาสังกัปปะ ความดำริความนึกคิดที่เป็นไปในทางอกุศล ซึ่งไม่ตรงต่อการดับทุกข์ดับกิเลส วิตกเจตสิกนี้เกิดขึ้นได้ทั้งกับกุศลและอกุศล ในฝ่ายที่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะนี้ ท่านได้แสดงไว้ว่าดำริในทางออกจากกาม ในความไม่พยาบาท ในความไม่เบียดเบียน ดำริในการออกจากกามนี้ ท่านเรียกว่าเนกขัมมวิตก อพยาปาทวิตก คือการดำริในการไม่พยาบาท อวิหิงสาวิตก คือการดำริในการไม่เบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่นการดำริทั้งสามประการนี้ก็เป็นการดำริหรือการนึกคิดที่เป็นไปในชีวิตประจำวันในปัจจุบันนี้เอง เนกขัมมวิตก คือการตรึกหรือการนึกคิด ซึ่งเป็นไปในการออกจากกามนั้น เป็นไปในส่วนที่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก โดยสภาพธรรมก็คืออโลภเจตสิกที่เกิดขึ้นประกอบไปด้วยปัญญา เมื่อกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้นในขณะใด ขณะนั้นอกุศลก็ไม่เกิดขึ้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ออกจากกาม คือออกจากอกุศลที่เป็นโลภะความติดข้องต้องการอยากได้ในอารมณ์ที่ปรากฏในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ ในขณะนั้นอกุศลใดๆก็ไม่เกิดขึ้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นการออกจากกาม คือออกจากความติดข้องต้องการ ในสิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจนั้น ด้วยความเป็นเราอยากได้ ด้วยความเห็นแก่ความอยากได้ของตนเองที่เกิดขึ้น แต่เข้าใจถูกว่า ความอยากได้ที่เกิดขึ้นนั้น ความต้องการที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต และไม่ใช่จิตด้วย และไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เกิดขึ้นแล้วก็ดับ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงอย่างนี้นั้น อกุศลไม่เกิดขึ้นตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ก็ได้ชื่อว่าเป็นเนกขัมมวิตก คือตรึกไปในทางที่ออกจากกามในขณะนั้น เมื่อการดำริเป็นไปด้วยกับความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้น จิตในขณะนั้นก็สงบจากอกุศลทั้งปวง การประพฤติทางกายในขณะนั้น หรือการพูดทางวาจาในขณะนั้น ก็เป็นการประพฤติที่ดีงามทั้งทางกายทั้งทางวาจา ความดำริหรือความนึกคิดก็เป็นไปในส่วนที่เป็นกุศล เป็นความดำริที่ไม่เห็นแก่ตัว แต่เป็นไปในการสละแบ่งปัน หรือเป็นไปในการช่วยเหลือบุคคลอื่น หรือเป็นไปในความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่น เป็นไปในการไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น จิตในขณะนั้นก็ไม่ประกอบไปด้วยโทสะ เมื่อมีความเมตตาปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นให้มีความสุขแล้ว โทสะก็ไม่เกิดในขณะนั้น เพราะเมตตาเกิดขึ้น ในขณะนั้นก็ไม่คิดที่จะเบียดเบียนบุคคลอื่น เพราะมีความกรุณาเกิดขึ้นกับจิต ในเมื่อปรารถนาให้บุคคลอื่นหรือสัตว์อื่นนั้นพ้นจากความทุกข์จะเบียดเบียนบุคคลอื่นได้อย่างไร ในขณะที่คิดสละแบ่งปันช่วยเหลือบุคคลอื่นให้มีความสุข และช่วยเหลือบุคคลอื่นให้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนนั้น ในขณะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงาม ท่านเรียกว่าโสภณเจตสิกก็เกิดขึ้นพร้อมทั้งสิบเก้าประเภทด้วยกัน ได้แก่ศรัทธา สติ ซึ่งเป็นไปในกุศล หิริความรังเกียจบาป โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปและผลของบาป อโลภะคือความไม่โลภ ได้แก่ความไม่ติดข้องต้องการอยากได้ในอารมณ์ที่ปรากฏ อโทสะ ได้แก่เมตตาความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเป็นต้นก็เกิดขึ้นกับจิตในขณะนั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ออกจากกาม คือออกจากอกุศลมีความติดข้องต้องการที่เรียกว่าโลภะเป็นต้น เนกขัมมวิตกคือการดำริในการออกจากกามได้แก่ออกจากอกุศลนี้ แบ่งออกได้เป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทหนึ่งก็คือเนกขัมมะการออกจากกามในทางกาย อีกประการหนึ่งก็คือเนกขัมมะในการออกจากกามทางจิต การออกจากกามในทางกายเรียกว่าเนกขัมมะนั้นก็คือการออกบวช ตัดความเกี่ยวข้องตัดความกังวลในความเป็นคฤหัสถ์ ส่วนการออกจากกามประเภทที่สองนั้นก็คือ ในขณะที่กุศลเกิดขึ้นกับจิตซึ่งเป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้นนั้น ชื่อว่าเป็นการออกจากกามที่แท้จริง หรือเรียกว่าเป็นเนกขัมมะที่แท้จริง เพราะว่าการออกบวชซึ่งเรียกว่าเป็นเนกขัมมะประเภทแรกนั้น กายออกจากกามก็จริงอยู่ไม่ติดข้องพัวพันกับความเป็นคฤหัสถ์ก็จริงอยู่ แต่ถ้าหากจิตไม่ออกจากอกุศลเจตสิก คือไม่ออกจากความติดข้องต้องการอยากได้ในอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจอยู่ และยังมีความประพฤติเป็นไปเพื่อความติดข้องต้องการอยู่ เป็นไปในความพยาบาทไม่มีความเมตตาเกิดขึ้นกับจิตก็ดี เป็นไปกับด้วยการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เดือดร้อนอยู่คือไม่มีกรุณาเกิดขึ้นกับจิตเลย ก็ไม่ชื่อว่าเป็นเนกขัมมะ คือการออกจากกาม ฉะนั้นคำว่าเนกขัมมะคือการออกจากกามนี้ แม้บุคคลที่ไม่ได้บวช ไม่ได้ละเคหสถานบ้านเรือน แต่จิตเป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก มีการเสียสละแบ่งปันมีความประพฤติที่ดีงามทั้งทางกายทั้งทางวาจา มีความเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ก็ได้ชื่อว่าเป็นเนกขัมมะคือการออกจากกามออกจากกิเลสในส่วนที่เป็นความติดข้องต้องการอยากได้ที่เรียกว่าโลภะ ความพยาบาทคือการผูกโกรธ และการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้ได้รับความลำบาก เพราะจิตในขณะนั้นก็ประกอบไปด้วยความกรุณาปรารถนาให้บุคคลอื่นและสัตว์อื่นเป็นสุข ฉะนั้นเนกขัมมวิตกเกิดขึ้นขณะใดในขณะนั้นก็ทำให้เกิดอพยาปาทวิตกคือไม่ผูกโกรธ อวิหิงสาวิตกคือไม่เบียดเบียน ความดำริชอบสามประการตามที่กล่าวมาแล้วนี้ มีความเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน คือเมื่อเนกขัมมะวิตกเกิดขึ้นเป็นไปในการออกจากกามนั้น ก็เป็นไปในความเมตตากรุณา คือความไม่ผูกโกรธ โดยสภาพธรรมที่เกิดกับจิตนั้นท่านเรียกว่าอโทสะเจตสิก ได้แก่ความเมตตาที่เกิดขึ้นกับจิต ส่วนการคิดที่ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนั้น โดยสภาพธรรมก็เป็นกรุณาเจตสิก เมื่อปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วย การดำรินั้นก็เป็น สัมมาสังกัปปะ คือความเข้าใจถูกความเห็นถูกว่า แม้เนกขัมมวิตกคือการออกจากกาม ความไม่ติดข้อง แม้อโทสะเจตสิกเกิดขึ้น เป็นความเมตตา แม้ความไม่เบียดเบียนเกิดขึ้น เป็นความกรุณา สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับ ไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นของของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นสภาวะธรรมที่เกิดแล้วก็ดับ เมื่อเกิดและดับแล้วก็ไม่คงที่อยู่อย่างเก่า แปรเปลี่ยนไปจากเดิมในขณะนั้น เมื่อเกิดดับแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว ย่อมเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งที่เป็นจริง คือว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตน ว่างเปล่าจากความเป็นเราเป็นเขา แม้วิตกเจตสิกที่เป็นไปในทางตรงกันข้าม คือเป็นไปในทางอกุศล ที่เป็นมิจฉาสังกัปปะ ก็เกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่า เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แปรเปลี่ยนไป ว่างเปล่าตลอดเวลา ความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าปัญญาเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยกับวิตกเจตสิกนี้ จึงเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ โดยเกิดขึ้นแล้วก็ขจัดอวิชชาคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นได้โดยตรง จึงเป็นทางหรือเป็นมรรคเพื่อขจัดเหตุแห่งทุกข์โดยตรง คือขจัดความไม่รู้ ที่เรียกว่าโมหะเจตสิกหรือเรียกว่าอวิชชาให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับ ในส่วนของมิจฉาสังกัปปะคือการดำริผิด คือดำริไม่ตรงต่อการดับทุกข์ แต่เป็นการเพิ่มทุกข์ในวัฏฏะนั้น ประกอบไปด้วยกามวิตก ได้แก่โลภะเจตสิก พยาปาทวิตกคือการผูกโกรธ ได้แก่โทสะเจตสิก และวิหิงสาวิตกคือการเบียดเบียน ได้แก่โทสะเจตสิกเช่นเดียวกัน คือเป็นประเภทของโทสะ ความดำริผิดนี้ ในสามประเภทมีความเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกัน คือเมื่อมีความติดข้องต้องการอยากได้เกิดขึ้นนั้น ในขณะที่ได้มาก็ดี ก็ไม่อยากให้บุคคลอื่นได้ใช้สอยด้วย คือเกิดความหวงแหนขึ้นมา ในขณะที่กำลังแสวงหากำลังจะได้อยู่นั้น ก็ไม่อยากให้บุคคลอื่นมาแสวงหาหรือมาได้เช่นเดียวกันกับเรา อันนี้พยาปาทวิตกคือความโกรธก็เกิดขึ้น หรือคิดด้วยความไม่พอใจ เมื่อความไม่พอใจเพิ่มขึ้นมากขึ้น เกิดจากความหวงแหนก็ดี เกิดจากการที่ไม่ต้องการให้บุคคลอื่นมาใช้สอยในสิ่งที่เรามีอยู่ก็ดี ความคิดที่จะเบียดเบียนหรือทำร้ายบุคคลอื่น ทางทางวาจาก็ดี หรือทางกายก็ดีก็เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นทาง อันนี้ก็เป็นมรรค แต่เป็นทางที่ผิด เป็นมิจฉามรรค เป็นทางที่เป็นไปกับโลภะและโทสะ เพิ่มโลภะและโทสะมากขึ้นมากขึ้น โดยมีโมหะ คือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้น เกิดร่วมด้วยอยู่ตลอดเวลา สำหรับสัมมาสังกัปปะคือการดำริชอบนี้ มีข้อความที่ท่านแสดงไว้ในพระไตรปิฎกอย่างไรบ้างครับ
มีข้อความในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาต ความว่า เรากล่าวสัมมาสังกัปปะเป็นสองอย่าง คือ สัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง สัมมาสังกัปปะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรคอย่างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลแก่ขันธ์เป็นไฉน คือความดำริในเนกขัมมะ ดำริในความไม่พยาบาท ดำริในความไม่เบียดเบียน นี้สัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลแก่ขันธ์ ดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสังกัปปะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค เป็นไฉน ดูกราภิกษุทั้งหลาย ความตรึก ความวิตก ความดำริ ความแน่ว ความแน่ ความปักใจ วจีสังขาร ของภิกษุ ผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรค เจริญอริยมรรคอยู่ นี้แลสัมมาสังกัปปะ ของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์ของมรรค
ส่วนที่เป็นไปกับด้วยอาสวะ คือกิเลสเครื่องหมักดองของจิตนั้น เป็นสัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบ ที่บุคคลนั้นยังมีกิเลสอยู่ เป็นไปกับด้วยในส่วนที่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา เมื่อยังไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้ ผลของกุศลที่เรียกว่าวิบาก หรือกุศลวิบากนั้น ก็ทำให้ต้องเวียนตายเวียนเกิดคือเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ ส่วนสัมมาสังกัปปะอีกประการหนึ่งที่เป็นโลกุตระ คือเป็นมรรคคือเป็นทางดับทุกข์คือดับอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงนั้น เป็นการรู้แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง เมื่อเกิดขึ้นก็ขจัดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสให้หมดสิ้นไปได้ คือเป็นองค์แห่งมรรคเกิดขึ้นเป็นโลกุตระกุศล เป็นการพ้นจากกิเลสได้ตามลำดับ จากโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรค อันนี้ได้ชื่อว่าเป็นสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบที่เป็นโลกุตระ หรือเป็นองค์แห่งมรรคที่ประหารกิเลสได้อย่างหมดสิ้นแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คือสมุจเฉทประหานะ คือหลุดพ้นจากกิเลสได้อย่างเด็ดขาด กิเลสที่ละได้แล้วหลุดพ้นแล้วนั้นไม่กลับมาเกิดอีก